ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนผู้รับชมอยู่ทางบ้านครับ วันนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปราม นะครับมีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับ มีการกลุ่มที่มีการหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับผู้เสียหายนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันพฤติการก็ยังมีการกระทำในลักษณะนี้อยู่นะครับจนกระทั่งมาถูกทางกองบังคับการปราบปรามทำการจับกุมนะครับในคดีนี้นะครับ กรณีนี้เป็น สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับได้มีผู้เสียหายนะครับได้มาแจ้งความร้องทุกข์ที่ กองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปรามนะครับ ให้มีการดำเนินคดี กับผู้ต้องหาคือนายรวิโรจน์นะครับ ว่ามีการลักษณะของการหลอกลวงนะครับ โดยหลอกผู้เสียหายนะครับ ว่า จะสามารถให้เงินสนับสนุน ผู้เสียหายในการทำธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณี นะเป็นเงิน 1,000 ล้านบาท นะครับ แต่ทางผู้เสียหายเนี่ยจะต้องเสียค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมต่างๆในการที่จะนำเงินเข้ามาในประเทศ นะครับในระหว่างนั้นก็มีการ พาผู้เสียหายนะครับไปยังต่างประเทศ นะครับ ทั้งพม่าแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับเพื่อสร้างความ เชื่อถือน่าเชื่อถือนะครับจนทำให้ผู้เสียหาย หลงเชื่อ น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีเงินที่จะมาร่วมลงทุน ให้ผู้เสียหายกู้ยืมเนี่ยในลักษณะของการร่วมลงทุนเนี่ยลักษณะเป็นพันล้านจริง นะครับ เลย ยินยอมจ่ายเงินให้กับ ผู้ต้องหาไป นะครับครั้งแรกเป็นเงิน10 ล้านบาทนะครับต่อไปก็ทยอยโอนไปอีกนะครับครั้งละ3 ล้านบ้างล้านกว่าบ้างนะครับ รวมแล้ว8 ครั้งนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 22,480,000 บาท นะครับ หลังจาก ทางกองบังคับการปราบปรามนะครับได้ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ย นะครับในเบื้องต้นเนี่ย ทางผู้เสียหายได้มาแจ้งความร้องทุกข์ในเรื่องของความผิดฐานฉ้อโกง นะครับแต่ต่อมาจากการสืบสวนสอบสวนเราพบว่า ในระหว่างพฤติการที่มีการหลอกลวงเนี่ยนะครับ ทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับได้มีการ ปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับเป็นหนังสือค้ำประกันหรือแบงก์การันตี ของธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้นะครับ สร้างความน่าเชื่อถือคือเป็นเงินว่ามีเงินอยู่ในบัญชีเงินฝากเนี่ยประมาณ 8,700 ล้านบาทเศษล้านบาทล้านดอลลาร์เศษนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ200,000 ล้านนะครับ ก็เป็นเอกสารปลอมที่ใช้ในการหลอกผู้เสียหายด้วย นะครับ การกระทำของผู้ต้องหาก็เลยเป็นความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงนะครับร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ ซึ่งในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 265 ประกอบมาตรา 268 นะครับระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือน ถึง 5 ปีนะครับหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และจากการสืบสวนเราพบว่านะครับ ผู้ต้องหารายนี้นะครับได้มีการถูกดำเนินคดีอยู่ที่ ประเทศแองโกลานะครับมีการถูกดำเนินคดีเมื่อสิงหาปี 2561 นะครับ จนกระทั่งต่อมาเราสืบทราบว่าได้มีการพ้นโทษมาแล้วก็ หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยนะทางช่องทางธรรมชาติเมื่อประมาณเดือนมิถุนาปี 2566 นะครับเราก็ทำการสืบสวนเรื่อยมานะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็สามารถ ติดตามจับกุมตัวได้นะครับ ก็ สื่อมวลชนท่านใดมีอะไรสอบถามเรียนเชิญครับ
ที่เขาบอกว่าพาผู้เสียหายไปต่างประเทศไปเมียนมาฟิลิปปินส์นะคะอันนี้คือพฤติการคือพาไปทำอะไรบ้างอะคะ
สร้างความน่าเชื่อถือครับ ก็คือกรณีที่จะเอาเงินพันล้าน จาก ผู้ต้องหาเนี่ยก็จะ มีการผู้ต้องหาจะพาผู้ต้องหาเนี่ยไปดูแหล่งลงทุนต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้เสียหายเนี่ยเชื่อแล้วก็ โอนเงินให้ครับมีทั้งที่พม่าแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ครับ
คือเป็นแหล่งลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจอัญมณีเหรอคะ
ที่ตั้งกับกองปราบคืออเมริกาครับผม
แล้วที่บอกว่าตัวผู้ต้องหามีคดีที่แองโกลาค่ะเป็นคดีลักษณะไหนคะ
ครับขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ คดีที่ประเทศแองโกลานะครับ ทางกลุ่ม ผู้ต้องหานะครับโดนตั้งข้อหาฟอกเงินนะครับ เนื่องจากว่าทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ไปหลอกทางรัฐบาลของแองโกลานะครับว่า จะจัดให้มีโครงการนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับในชีวิตนะครับ โดย นำเช็คนะครับมูลค่า 50,000 ล้านดอลลาร์นะครับไปเปิดนะครับกับบัญชีนะครับที่ธนาคารที่ประเทศแองโกลานะครับแล้วก็ หลอกว่าจะให้เงินตรงนี้นะครับลงทุนแล้วก็ทางรัฐบาลของแองโกลานะครับสามารถ ตรวจสอบแล้วก็ทราบว่าเป็นเช็คปลอมนะครับก็เลยโดนดำเนินคดีจับกุมอยู่นะครับ โดย ตัวผู้ต้องหาเองนะครับโดนจำคุกโดนศาลที่แองโกลาสั่งจำคุกนะครับ7 ปี 6 เดือนนะครับแล้วก็มีผู้ร่วมกระบวนการด้วยอีก3คนนะครับโดนจำคุกคนละ3 ปีนะครับ ครับผมครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ประเทศแองโกลาครับ
ขอสอบถามในประเด็นต่อเนื่องเลยค่ะว่าพอกลับมาจากคดีแองโกลาเสร็จแล้วพอมาจับได้ที่โรงแรมตรงเลียบทางด่วนนะใช่ไหมคะ ทีนี้ประเด็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้องกับรถไฟการลงทุนรถไฟความเร็วสูงหรือว่าพรรคการเมืองนึงเนี่ยค่ะอันนี้การสืบสวนเป็นยังไงมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนหรือว่าผลเป็นยังไงบ้างอะคะ
เรื่องนี้เป็นการสืบสวนครับแต่คือยังไม่เรายังระบุผู้เสียหายยังไม่ได้นะครับเป็นเอกสารหรือข้อมูลที่เราได้จากการจับกุมนะครับ ส่วนที่จะมีผู้เสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่านี่ก็ ต้องเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าจะมีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์เพิ่มหรือเปล่าครับผม
แต่ว่าคือเขาอ้างจริงว่าจะชวนไปลงทุนเรื่องโครงการรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมคะ
มีเอกสารครับผม
ค่ะบอกไหมคะว่าโครงการไหนคะ
ขออนุญาตสืบสวนต่อครับผม
แต่ว่าตัวที่อ้างว่าวันนี้ที่ไปพบแล้วบอกว่าชวนพรรคการเมืองดังพรรคการเมืองหนึ่งอะค่ะอันนี้ก็มีตัวตนจริงไหมคะหรือยังเป็นคำกล่าวอ้างหรือมีการปรากฏจริงแต่ว่าอยู่ในการสืบสวนอยู่อะค่ะ
เบื้องต้นปรากฏตัวจริงครับแต่อยู่ระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงกันครับ
หมายถึงว่าเป็นคนของพรรคการเมืองจริงๆด้วยใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งไปมองว่าเป็นคนของพรรคการเมืองหรืออะไรครับก็ คือตัวละครที่เกี่ยวข้องจากการสืบสวนเราเนี่ยพบว่ามีคนที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นอดีตนักการเมืองดีกว่านะฮะอย่าเพิ่งไปมองว่าเป็นพรรคการเมืองใดพรรคหนึ่งครับ
ค่ะเป็นอดีตนักการเมืองดังไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะดังขนาดไหนครับ
แต่เป็นที่รู้จักในสังคมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักกันขนาดไหนครับก็ถ้าเอ่ยชื่อก็คงพอรู้จักแหละครับครับ
ครับพี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ทีนี้อยากฝากเตือนอะไรประชาชนเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าลักษณะนี้ก็ดูเหมือนมีวิธียับยนกันมาหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ผมขออนุญาตถือโอกาสนี้นะครับแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเห็นว่าคดีประเภทลักษณะของการหลอกลวง นะครับต้มตุ๋นในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยออนไลน์หรือ ในทาง ตรงหมายถึงว่าเจอกันโดยตรงก็ตามนะครับไม่ว่าจะผ่านการชักชวนของบุคคลที่น่าเชื่อถือหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ขอให้แจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนให้พึงใช้ความระมัดระวังนะครับ หาก มีข้อมูลที่น่าสงสัย นะครับก็สามารถที่จะแจ้งมายังเจ้าที่ตำรวจ นะครับทั้งกองบังคับการปราบปรามหรือหน่วยงานต่างๆให้ช่วยทำการตรวจสอบก่อนได้นะครับก่อนที่ท่านตัดสินใจในการ ร่วมลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับเพราะว่า พฤติการของกลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยครับส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือจะใช้ของการที่ สร้างความน่าเชื่อถือก่อนนะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูง นะครับหรือไม่ก็จะเป็นลักษณะของการทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว นะครับหรือทำให้เราละหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือทำให้เราเกิดความอยากนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับคือเป็นกลวิธีซึ่งรูปแบบต่างๆมันก็พัฒนาไปหลายรูปแบบนะครับก็เราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมได้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่คนร้ายก็พัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่ง นะครับฉะนั้นก็อยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าไม่มีอะไรที่จะได้มาได้ง่ายๆนะครับในการลงทุนต่างๆทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้ท่านตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวังนะครับหากไม่มั่นใจก็สามารถแจ้งมาที่กองบังคับการปราบปรามได้หรือหน่วยงานในสังกัดกองบัญชาการ ทุกกองบัญชาการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับก็ทางตำรวจยินดีที่จะดำเนินการให้ครับขอบคุณครับ